ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความสุขพารวยครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งแนวทาง อ่าหวยลาวพัฒนาอ่าชุดคัดพิเศษเนาะครับเนาะของงวดประจำวันที่ แปด เดือนเก้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ แปดเนาะครับเนาะเรากะมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ชมเพื่อความบันเทิง ครับในเมื่อเราฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะ อ่าเฮากลับมาเบิ่งกันเลยนะครับว่างวดประจำวันที่ แปดอ่าแอดความสุขจะได้ตัวใดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี กันเนาะครับเนาะ ผลผลที่มันออกเนาะครับเนาะของงวดประจำวันที่ อ่าหกนะครับเนาะ หกที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็อาจจะเป็น สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับเนาะแอดความสุขก็จะเอาชุดนี่แหละนะครับนะมาเป็นตัวคิดคำนวณนะครับเนาะครับ ซึ่งแอดความสุขก็คำนวณไว้รอบนอกแล้วนะครับเนาะแอดก็จะหยิบตัวเลขมาให้เบิ่งเลยครับก่อนอื่นเรากลับมาเบิ่งตัวเลขในตารางกำลังวันกันก่อนนะครับ สำหรับตัวเลขในตารางกำลังวันเนาะครับเนาะ ก็จะมีสี่เนาะครับเนาะสี่ สาม ห้า สี่ สาม ห้า แปด ศูนย์แล้วก็เก้าด้วยครับเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สามารถจับวนกันในตารางกำลังวันได้เลยนะครับ คัดมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะสี่ สาม ห้า แปด ศูนย์ เก้านะครับ เฮากลับมาเบิ่งสายวิ่งสายรูดกันนะครับเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดแอดก็จะได้มา อ่า คือเขียนบ่ค่อยถนัดนะครับเนาะมีหลักสามนะครับเด้อหลักสาม หลักสี่แล้วก็หลักห้านะครับเนาะ สาม สี่ ห้านะครับเนาะสายวิ่งสายรูดนะครับมักสามมักสี่มักห้ากะสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้เลยแต่ว่าแอดความสุขก็จะมักหลักสี่กับหลักห้าเนาะครับเนาะครับเราก็มาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะว่าสายเจาะแอดจะได้ตัวใดเนาะครับเนาะสำหรับหลักสาม หลักสามนะครับเนาะ เดี๋ยวได้ครับขากล่องคือส่งอันนี้นะครับ หลักสามหลักสาม หลักสาม หลักสามเนาะครับเนาะก็จะได้ สามแปดนะครับเนาะสายเจาะก็จะเป็นสามแปด สามเก้า สามศูนย์แล้วก็สามหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นสายเจาะด้วยครับเด้อ อ่าหลักสามเนาะครับเนาะส่วนหลักสี่นะครับสำหรับหลักสี่นะครับเนาะ หลักสี่แอดก็จะเจาะออกมาได้สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งคือกันนะครับเนาะหลักสามหลักสี่ แล้วก็หลักห้าเนาะครับเนาะหลักสุดท้ายท้ายสุดหลักห้าก็จะได้ห้าแปดคือกันนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งเนาะครับเนาะครับอันนี้หลักสามหลักสี่หลักห้า อ่าแล้วก็เป็นอ่าตัวเจาะนะครับเนาะที่แอดความสุขเจาะมาให้นะครับเพื่อนๆมักกะตามได้เลยเด้อครับเด้อถ้าบ่มักกะปล่อยผ่านนะครับสำหรับตัวที่แอดความสุขมากเนาะครับเนาะ ก็จะมากนี่เลยนะครับเด้อสี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นชุดคัดพิเศษงวดประจำวันที่แปดนะครับก็จังไดก็ อ่าขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้นำเนาะครับเนาะมักกะตามบ่มักกะปล่อยผ่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่าโชคดีโชคหมานพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ